นี่คือ 6 ระเบิดเวลาของประเทศไทย นี่คือ 6 Big Bang ของประเทศไทย ที่ถ้าเราทิ้งไว้มันจะเป็นระเบิดเวลาของประเทศ ขอบคุณครับ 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 อ้าวว่าไงครับก้าวไกล ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักพรรคก้าวไกลหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนอยากเลือกตั้งวันพรุ่งนี้หน่อยแล้ว โอ้โหค่อยยังชั่ว พี่น้องรู้ไหมว่าการมา ปาฐกถา วันอาทิตย์เดือนพฤษภาคมแบบนี้ผมกังวลใจมากแค่ไหน ก็กังวลว่าพี่น้อง จะไม่มาหรือมาสาย หรือลืมพิธาไปแล้วก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้ ที่เยอะ อ๋อผมก็รักคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วตอนนี้ที่เยอรมัน ตี 4ผมก็กงกงอยู่เล็กน้อยเจ็ตแลกอยู่เล็กน้อยแต่ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนมากันเยอะขนาดนี้พี่น้องจัดมาเต็มขนาดนี้ผมก็จัดเต็มเหมือนกันแน่นอนครับ สำหรับการปาฐกถาในครั้งนี้ผมขอเริ่มต้นด้วยตอนจบนะครับว่า ทำไมเราถึงต้องจัดงาน Policy Fest เพราะเราอยากเห็นการเมืองเป็นเรื่องสนุกครับ การที่เรามีนโยบายแล้วก็มี Festival อยู่ในคำเดียวกันเนี่ย Policy Fest มันคือการที่ทำให้การเมืองเป็นเรื่องสนุกมันคือการที่ทำให้การเมืองเป็นเรื่องของคนทุกคน แล้วทำไมเราถึงต้องบอกว่ามี 6 Big Bang ที่เป็นธีมของ Policy Fest ครั้งหนึ่งของพรรคก้าวไกล ก็เพราะว่าเราอยากจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่มีวาระเป็นของตนเอง พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ผมเข้าใจว่าคงเป็นคอการเมือง แล้วก็คงจำได้ว่าตอนที่ผมอภิปรายมาตรา 152 ในสภา ต่อหน้าครม.ต่อหน้ารัฐบาลว่าผมฟังพวกเขาชี้แจงมา 2-3 วันผมยังฟังไม่ออกเลยว่าวาระของพวกเขาคืออะไรในการเข้ามาเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชน วันนี้จึงเป็นวันที่พิสูจน์ครับว่าพรรคก้าวไกลไม่เหมือนพรรคอื่นและเรามีโปรเจกต์ทางการเมืองเรามีวาระทางการเมือง6อย่างด้วยกัน6อย่างนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้เป็นระเบิดเวลาของประเทศครับ แต่ถ้าพวกเราตั้งใจทำงานตั้งใจสร้างนโยบายทำการเมืองให้เป็นเรื่องสนุกตามบูธต่างๆผมก็เชื่อว่าเราจะสามารถเปลี่ยนระเบิดเวลา6ลูกนี้ ให้กลายเป็นศักยภาพของประเทศไทย ไปในทางเดียวกัน วันนี้ที่เรามารวมตัวกันอยู่เดือนพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมของประเทศไทย ก็คงจะมีความรู้สึกที่มันปนเปกันไป บางปีบางช่วงของประวัติศาสตร์ประเทศไทย พฤษภาคมคือพฤษภาคมแห่งความกลัว บางปีพฤษภาคมก็เป็นเดือนพฤษภาแห่งความหวัง สำหรับพฤษภาแห่งความกลัว ไม่ว่าจะเป็นพฤษภาธมิฬไม่ว่าจะเป็นพฤษภาเลือดไม่ว่าจะเป็นพฤษภาอัปยศ ปี 35 พฤษภาธมิฬปี 53 พฤษภาเลือด ปี 57 พฤษภาอัปยศ เราเห็นครับเมื่อพฤษภาธมิฬในช่วงเวลาไม่ห่างจากนี้มากเมื่อย้อนหลังกลับไปหลายปีก็มีผู้เสียชีวิตเป็นหลักสิบหลักร้อยมีผู้สูญหายที่ยังหาตัวไม่จนถึงตอนนี้ก็ไม่มี แล้วก็มีคนบาดเจ็บเป็นพัน ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเมื่อปี 35 ปี 53 วันนี้พอดีครับ 19 พฤษภาคมที่มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินักข่าวคนเยอรมันคนอิตาลี พยาบาล ที่ถูกปราบล้อมถูกกระชับพื้นที่ตอนนี้หัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ตุลาธนอยู่ที่วัดปทุมณเวลานี้โดยเฉพาะ เพื่อที่จะไปเข้าร่วม ในการที่ ระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันนี้ 19 พฤษภาคม 2553 ที่ราชประสงค์ ยังไม่ลืม อีก 2-3 วันถึงวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ก็คือพฤษภาอัปยศพฤษภาแห่งความกลัวที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะคสช.เข้ายึดอำนาจประเทศไทย ช่วงพฤษภาครับเดือนหน้าร้อนเดือนที่ มีแต่ความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เคยผ่านมา แต่ยังไงก็ตาม พฤษภาก็ไม่ได้มีแต่พฤษภาแห่งความกลัว พฤษภาแห่งความหวังก็มีกับเขาเหมือนกัน ช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมา 14 พฤษภาคม 2566 วันที่ 14 ล้านหัวใจทั่วประเทศไทยรวมกันเป็นหัวใจหนึ่งเดียวที่เราอยากจะเห็นการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต เป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยและทั่วโลกออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเข้าคูหาด้วยความหวังไม่ว่าท่านจะชอบพรรคก้าวไกลหรือไม่ชอบพรรคก้าวไกลไม่ว่าท่านจะเลือกพรรคก้าวไกลหรือไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลทุกคนต้องยอมรับว่าทศวรรษที่สูญหายตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจมาจนถึงการเลือกตั้งนี่คือการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่มีประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดที่บริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุด ไม่ใช่เป็นเพราะผมชนะเลือกตั้ง ไม่ใช่เพราะพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งแต่มันคือพฤษภาแห่งความหวังที่พี่น้องประชาชนต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าคุณจะรวยดีมีจนไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่ไม่ว่าคุณจะมีแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมหรือแนวคิดแบบก้าวหน้าทุกคนเข้าคูหา และไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่เป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของพรรคก้าวไกลก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกลชนะอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและไม่มีการซื้อเสียงเลยแม้แต่บาทเดียวครับพี่น้องครับ พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่กับประชาชน30 กว่าล้านคนไม่ใช่เฉพาะคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเราบอกว่าประชาธิปไตยคือความหวัง คือการเข้าคูหาเลือกตั้งและสามารถที่จะสามารถสร้างรัฐบาลขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ อันนั้นคือ 14 พฤษภาต่อมาอีกหนึ่งอาทิตย์วันนี้ประมาณวันที่ 19 น่าจะเป็นช่วงที่เราประกาศแล้วว่าเราจัดตั้งรัฐบาล form coalition ได้ 312 เสียงจาก 500 เสียงถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีศักยภาพในช่วงเวลานั้นเมื่อ1 ปีที่ผ่านมา แต่นั่นก็คือเรื่องในอดีตครับ ผมแค่ยกตัวอย่างว่าเดือนพฤษภาสำหรับประเทศไทยเป็นเดือนที่มันมีความรู้สึกผสมปนเปตลอดเวลา จะร้อนก็ไม่ร้อนจะฝนก็ไม่ฝน เดือนที่ 5 มาแล้ว ไอ้ที่เราเคยคิดไว้ตอนวันปีใหม่ที่มันเป็นความตั้งใจตอนปีใหม่นี่ก็ผ่านมาเดือนที่ 5 ก็ยังทำอะไรไม่ได้สักทีหนึ่ง รวมถึงเป็นเดือนของประวัติศาสตร์ประเทศไทยของสังคมไทยที่เต็มไปด้วยความหวานขมมีทั้งความขมขื่นมีทั้งความโหดร้ายมีทั้งความกลัวแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเดือนพฤษภาของบางปีที่มันเป็นเดือนแห่งความหวังของคนไทยทุกคนเช่นเดียวกัน จนมาถึงวันนี้ครับ 19 พฤษภาคม 2567 กลับกลายเป็นพฤษภา แห่งความกลัว เป็นพฤษภาแห่งความเศร้าโศกอีกครั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 คุณเนติพรหรือคุณบุ้ง นักต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมเพื่อนิติรัฐนิติธรรมอดอาหารประท้วงเพื่อสิทธิในการประกันตัวสิทธิในการเข้าถึงทนายการสันนิษฐานว่าความบริสุทธิ์ไว้ก่อนไม่ว่า จะโดนคดีแบบไหนไม่ว่าจะเห็นต่างทางการเมืองอย่างใดและพยายามอยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะตัวของเขาเองแต่เพราะทุกคนในประเทศไทยไม่คนที่มีควรที่จะต้องติดคุกเพราะความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกับอำนาจรัฐต้องการให้เกิดขึ้น ตอนที่เราบอกว่า เข้าคูหากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดี มีอนาคต อันนี้คือสโลแกนที่ทำให้เราชนะเลือกตั้งครับคราวนี้เรามาดูกันว่า1ปีที่ผ่านมาจากพฤษภาแห่งความกลัวกลายมาเป็นพฤษภาแห่งความหวังและมันกลายมาเป็นพฤษภาแห่งความกลัวอีกหนึ่งครั้งได้อย่างไร ตลอดเวลาตอนนี้ผมอยากจะถามพี่น้องประชาชนตั้งแต่ซ้ายกลางขวาหน้าแล้วก็อยู่ข้างหลัง ว่าพฤษภา66ถึงพฤษภา67การเมืองดีขึ้นไหมครับพี่น้องครับ การเมืองดีขึ้นไหมครับภายในเวลา1ปีที่ผ่านมา เราไม่ได้มีรัฐบาลทหารแล้วนะเรามีรัฐบาลจากการเลือกตั้งแล้วนะ สถิติมันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ในช่วง1ปีที่ผ่านมาทั่วโลกมองเข้ามาที่พรรคก้าวไกล ผมไม่ได้ต้องการที่จะให้การปาฐกถานี้มันเป็นวิชาการมากแต่อยากจะบอกว่าพี่น้องประชาชนที่ตอบว่ามันไม่ดีขึ้นไม่ได้คิดไปเอง ฝั่งนี้ครับเขาบอกว่าดัชนีวัดความสามารถและผลสำเร็จของรัฐบาลพูดง่ายๆคือประสิทธิภาพของรัฐบาลปีก่อน กับประสิทธิภาพของรัฐบาลปีนี้เป็นอย่างไรของประเทศไทยตกลง4อันดับครับพี่น้อง พอมาอยู่ตรงกลาง คอร์รัปชัน ของรัฐบาลคอร์รัปชันที่อยู่ในการเมืองเราอยู่อันดับที่101ก่อนที่จะมีรัฐบาลชุดนี้ในช่วงที่เป็นรัฐบาลทหารของพลเอกประยุทธ์ตอนนี้อยู่ที่อันดับ108ตกลงมา7อันดับ ทางซ้ายสุดดัชนีความเป็นประชาธิปไตย ของ Economist บอกว่าตกจากอันดับ55มาเป็น63ตกลง8อันดับ ตกลง8อันดับมีนัยยะยังไงครับเขาบอกว่าใน1ปีที่ผ่านมามี15ประเทศที่อันดับความเป็นประชาธิปไตยตกลง เราตกมา8อันดับเป็นอันดับ3รองจากบังกลาเทศและปากีสถาน จากการที่มีการเลือกตั้งแล้วถูกบล็อกด้วยสวไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้ อันนี้ครับที่เราเคยบอกว่าเฮ้ยมันหมดแล้วกับยุคของทหารกลายมาเป็นยุคของประชาชนเป็นยุคที่การเมืองดีขึ้นแต่นี่คือตัวเลขที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับความเป็นประชาธิปไตยที่ตกลงแรงถึง8อันดับเป็นอันดับ3ของโลกภายในระยะเวลา1ปีนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านไม่ต้องดูปีว่าตกลงมัน66 67หรือ65 66ผมอ่านข้างในแล้วมันมีคำอธิบายว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นใน1ปีที่ผ่านมากับการเมืองไทยทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและใครก็ปฏิเสธไม่ได้ คำถามต่อมา พฤษภา 66 ถึงพฤษภา 67 ในระยะเวลา 1 ปี ปากท้องของท่านดีขึ้นหรือไม่ครับ ปากท้องของท่านดีขึ้นหรือไม่ครับ ตัวเลขมันก็บอกเราเหมือนกันครับ ผม ไม่เอา ข้อมูล หรือไม่ต้องเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องแรงงานหรือพี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ที่ต่อสู้ หาเช้ากินค่ำเขาลำบากของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะปีไหนก็แล้วแต่รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะช่วยเขาผมขอสื่อสารไปกับคนที่มีเงินผมขอสื่อสารไปกับคนชนชั้นกลาง ตลาดหุ้น ตั้งแต่มีรัฐบาลชุดนี้เข้ามาเมษาปีที่แล้วจนเมษาปีนี้ตลาดหุ้นหายไป2ล้านล้านครับ Market Cap ตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดที่ต่างชาติขายออกมากที่สุดเป็น 70,000 ล้านบาทอย่างที่เห็นอย่างตัวเลขนี้ครับ พูดถึงทั้งด้านอุปทานแล้วก็อุปสงค์ทั้ง supply แล้วก็ demand ของประเทศไทยดัชนีผู้ผลิตอุตสาหกรรมตกลง 5% ครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตกลง 3% ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจไทยแบบระดับกลางและระดับบนด้วยนะ ไม่ต้องพูดถึง คนที่ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำไม่ต้องพูดถึงพ่อค้าแม่ขายพวกเขาลำบากมาโดยตลอด ไม่มีใครที่จะเหลียวแลอยู่แล้วแต่นี่พูดถึงระดับเศรษฐี ว่าปากท้องของพวกเขาก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเลยถ้าเกิดคุณดูตัวเลขตามดัชนีพวกนี้ ต่อไป คำถามต่อมาก็คือพฤษภาคมปี 66 ถึงปี 67 มีอนาคตขึ้นไหมครับ ประเทศไทยยังมีอนาคตไหมครับ ประชาชนยังมีความหวังไหมครับว่าเรายังมีอนาคตอยู่บนเวทีโลก ก็เช่นเดียวกันครับ ผมคิดว่าอนาคตของประเทศไทยจะไปต่อได้มันอยู่ที่การศึกษา มันอยู่อย่างที่นายกรัฐมนตรีเดินทางจากต่างประเทศพยายามที่อยากจะให้ประเทศไทยกลับไปยืนอยู่บนเวทีโลกภาษาอังกฤษของประเทศไทยตกลงขนาดไหนท่านดูเอาเองครับ จากอันดับที่97ตกลงมาอยู่อันดับที่101แพ้ประเทศกัมพูชาแพ้ประเทศลาวแพ้ประเทศเมียนมา อาจจะอยู่ในระดับเดียวกันอาจจะไม่เป๊ะขนาดนั้นแต่อยู่อันดับรั้งท้ายของอาเซียนแน่นอน แล้วอย่างนี้ประเทศไทยจะมีอนาคตอยู่ในเวทีสากลอยู่ในเวทีโลกในโลกใบใหม่นี้ได้อย่างไร หรือจะบอกว่าเราจะชวนคนมาท่องเที่ยวเยอะๆการท่องเที่ยวคืออนาคตของประเทศไทยเราจะเอาคนที่เก่งเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลเป็น digital nomad มาให้อยู่เต็มเชียงใหม่มาให้อยู่เต็มภูเก็ต เราจะดึงการลงทุนมากมายเอาคนเก่งๆวิศวกรรมคนออกแบบดีไซน์จากสแกนดิเนเวียมาอยู่เต็มประเทศไทยให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเป็นสวิตเซอร์แลนด์ ขอโทษเถอะสวิตเซอร์แลนด์ผมเพิ่งไปมา PM 2.5 เขาอยู่ประมาณ 10 กว่า คนเชียงใหม่นี่ PM 2.5 ล่อไป 300 400 กว่า คนที่เขามีความสามารถจริงๆใครเขาอยากจะมาครับเพราะ 6 เดือนมันออกจากบ้านไม่ได้เนี่ย อันนี้คือพื้นฐานแค่สิทธิในการมีลมหายใจ ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้พวกนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับประเทศที่ต้องการที่จะมีอนาคตในการดึงดูดการลงทุนในการดึงดูดคนเก่งๆในการดึงดูดให้คนมาท่องเที่ยวตัวเลขนี้ครับจากมกราคมกุมภาคม 2566 กับ 2567 จำนวนผู้ป่วยเฝ้าระวังจากมลพิษทางอากาศเพิ่มขึ้น 18% กับ 5% คุณจะไปดู hotspot อะไรว่ามันลดลงโอเคอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณอย่าดูตัวเลขด้านเดียวสิ ตัวเลขของผู้ป่วยสุขภาพที่เป็นประชาชนของคุณเองเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เอาตัวเลขเบาๆมากที่สุดนะเนี่ยผมพูดเพราะวันนี้เขาบอกให้ปาฐกถาเขาไม่ให้ปราศัยถ้าปราศัยนี่เอาให้มันกว่านี้เอาให้ผ้าขาวม้าบิดเลย อันนี้ ผมก็ขัดใจผู้จัดงานอยู่เหมือนกันบอกว่าเนี่ยงานมันปิดผมก็อยากจะปราศัยเขาบอกไม่ใช่วันนี้มันปาฐกถา แต่ว่าข้อมูลตรงนี้พี่น้องก็เห็นแล้วว่าการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตสโลแกนประโยคเดียวที่ทำให้พรรคก้าวไกลเลือกตั้งและประชาชนให้ความชอบธรรมมากที่สุดสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดคุณไม่ต้องมาเป็นพรรคผมคุณก็คงต้องอยากให้การเมืองดีใช่ไม่ใช่คุณก็ต้องการให้ปากท้องมันดีใช่ไม่ใช่คุณก็ต้องการให้ประเทศมันมีอนาคตใช่ไม่ใช่ ตัวเลขมันไม่เป็นอย่างนั้นนะดิ และนี่คือสาเหตุที่พรรคก้าวไกลถึงต้องการจัด Policy Fest 6 Big Bang ในตรงนี้เพื่อที่จะให้พฤษภาปีนี้ พฤษภาที่แสนจะหดหู่ที่เราเพิ่งสูญเสีย เยาวชนคนหนุ่มสาวไปหนึ่งคนนี้ ให้กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ความหวังมันพูดง่ายครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้านฟังอาจจะไม่ชอบพรรคก้าวไกลก็บอกไอ้พิธามันเอาอีกละ มันก็ความหวังพูดไปเรื่อยอ่ะ เดี๋ยวก็โหนู่นโหนี่เดี๋ยวก็คิดคำพูดสวยหรูพูดออกมาว่าความหวัง ผมว่าเราต้องมาพูดคุยกันครับว่าการที่ทำให้มีความหวังสมการของความหวังมันคืออะไร6 Big Bang นี่คือการทำงานฝ่ายค้านเชิงรุกอย่างที่ผมเคยสัญญากับพวกคุณเมื่อปีที่แล้ว สัญญาตอนที่ผมไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วผมบอกว่าผมไม่รังเกียจในการเป็นฝ่ายค้าน ขอซื่อสัตย์กับตัวเองทางการเมืองและทำงานเป็นฝ่ายค้านเผลอๆถ้าฝ่ายค้านตั้งใจทำงานได้เยอะกว่ารัฐบาลนี่ครับพี่น้องครับ และในระบบประชาธิปไตย ฝ่ายค้านเชิงรุกที่ทำงานก็สร้างความหวังให้กับพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกัน สมการของความหวังคืออะไรครับ ผมขอยืมคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรี สดๆใหม่ๆนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงของสิงคโปร์ ที่เพิ่งหมดวาระไปมอบอำนาจให้กับนายกคนรุ่นใหม่ลอเรนซ์วอง ลอเรนซ์วองนี่เรียนมหาลัยเดียวกับผม โตกว่าผมประมาณ7ปีได้จบก่อนผมประมาณ7ปีได้ตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีคนรุ่นใหม่ของสิงคโปร์ที่มีความสามารถ นายกลีเซียนลุงพูดไว้อย่างนี้ครับ เขาไม่ได้พูดอย่างนี้เป๊ะๆนะครับแต่3องค์ประกอบนี้คือองค์ประกอบที่ผมได้มาจากเขาผมไม่ได้คิดเองเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เครดิตเดี๋ยวจะหาว่าผมล่อเข้ามาอีกใช่ไหมมีคนคอยจับผิดเยอะไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ส่วนใหญ่มาจากเวียดนามด้วยสิอะไรนะสุน้อยหนาหรือเปล่า อดีตนายกลีเซียนลุงพูดไว้อย่างนี้ครับบอกว่าการที่ จะเป็นประเทศที่เข้มแข็ง ขีดความสามารถในการแข่งขันเต็มไปหมด เป็นประเทศที่มีความหวังได้องค์ประกอบที่1คือมีครม.หรือมีผู้นำที่เก่งเข้มแข็งมีวิสัยทัศน์2คือมีประชาชนที่พร้อมที่จะเข้มแข็งเขาใช้คำว่ามี capable citizens มีประชาชนที่แข็งแรงรัฐบาลลงทุนกับการศึกษาลงทุนกับสวัสดิการจนประชาชนมีความพร้อมที่จะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของประเทศได้และที่สำคัญที่สุดคือองค์ประกอบที่3คือความเชื่อมั่นของกันและกันระหว่างรัฐบาลกับประชาชน ความเชื่อใจกันความเชื่อถือกันระหว่างรัฐบาลกับประชาชนรัฐบาลต้องเชื่อใจประชาชน และที่สำคัญที่สุดประชาชนต้องเชื่อใจรัฐบาล ถ้าประเทศไหนสังคมไหนบริษัทไหนมีองค์ประกอบ3องค์ประกอบนี้ผู้นำที่เข้มแข็งประชาชนที่พร้อมที่จะแข่งขันและความเชื่อใจซึ่งกันและกันระหว่างผู้นำและประชาชนประเทศนั้นจะมีความหวังเสมอไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคหรือความท้าทายแบบไหนอันนี้คือองค์ประกอบที่สำคัญ อันนี้คือสาเหตุครับที่เราอยากจะบอกว่าในการเมืองไทยมีพรรคการเมืองให้เลือกหลากหลาย ยังมีพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลที่เราพยายามเราไม่สมบูรณ์แบบนะครับ อ่านปากผมเลย พรรคก้าวไกลยังไม่ใช่เป็นพรรคที่สมบูรณ์แบบ เรายังมีเรื่องที่พัฒนาต้องพัฒนาอีกเยอะ แต่อย่างน้อย เราพยายามอย่างเต็มที่ เราพยายามที่จะซื่อสัตย์กับประชาชนตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์กับตัวเองและพยายามทำงานอย่างเต็มที่สะสมประสบการณ์ในสภาสะสมประสบการณ์ในการเรียนรู้ราชการสะสมประสบการณ์ในการทำงานในเชิงกรรมาธิการเพื่อที่จะออกมาให้เป็นรูปแบบแบบนี้ให้เห็นท่านว่านี่คือ6ระเบิดเวลาของประเทศไทยนี่คือ6 Big Bang ของประเทศไทยที่ถ้าเราทิ้งไว้มันจะเป็นระเบิดเวลาของประเทศ แล้วคนรุ่นต่อไปที่หลังจาก รุ่นปัจจุบัน รุ่นที่หลังจากคุณบุ้งคุณแฟรงค์คุณตะวันหรือประชาชนเยาวชนคนหนุ่มสาวทั่วไปที่อาจจะไม่ต้องเห็นด้วยกับคุณบุ้งคุณแฟรงค์คุณตะวันก็ได้ แต่เขาเป็นคนที่จะต้องมาแก้ไขระเบิดเวลาแบบนี้แต่ถ้ารัฐบาลหรือพรรคการเมืองหรือผู้นำที่เข้มแข็งพอมีวิสัยทัศน์พอสามารถทำแบบนี้ได้ลงทุนกับประชาชนไม่ได้ลงทุนกับท้องถนนลงทุนกับพม่าลงทุนกับสัมมนาอะไรก็ไม่รู้ ให้ประชาชนมีความเข้มแข็ง และมีความเชื่อมั่นในกันและกันรัฐบาลเชื่อในประชาชนประชาชนเชื่อในรัฐบาลแล้วบอกว่าวาระของการทำงานของรัฐบาลคืออะไร อย่างที่เล่าให้พี่น้องประชาชนไปผมฟังรัฐบาล อภิปรายตอน152แล้วจนกระทั่งมาจนถึงทุกวันนี้ผมถามตัวเองว่าวาระของรัฐบาลคืออะไร อะไรคือวาระของรัฐบาลชุดนี้ Agenda-less government นึกไม่ออก แต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นที่เป็นคนที่ค้านค้านค้านคุณไม่มีคุณไม่มีแต่ตัวผมเองไม่มีอันนี้ผมก็ยอมรับตัวเองไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ผมก็ยอมรับฝ่ายนโยบายผมไม่ได้เหมือนกันอันนี้ผมก็ยอมรับพรรคก้าวไกลไม่ได้เหมือนกันว่าแล้ว political project หรือโปรเจกต์ทางการเมืองของคุณที่จะเอาภาษีของพี่น้องประชาชนที่จะเอาความไว้วางใจกว่า14ล้านเสียงและคราวหน้านั่งมั่นใจว่าจะมากขึ้นอีกเนี่ย สงสัยคราวหน้าต้อง270เสียงซะแล้ว หรือจะเอา300เอ๊หรือ300มันก็ตามตรรกะนะจาก80กว่าคูณ2มาเป็น150กว่ามันก็คูณ2อีกรอบมันก็ต้องเป็น300สิ แต่ผมพูดนี้ไม่ได้พูดเล่นๆไม่ได้พูดเพื่อที่จะเข้าไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีวาระที่ต้องการจะขับเคลื่อนแล้วมาพูดกับพวกท่าน เพราะว่าถ้าผมมีวาระท่านเห็นด้วยท่านไม่เห็นด้วยท่านพูดได้ท่านอยากจะเข้ามาช่วยวาระไหนท่านเข้ามาช่วยได้อันนี้คือความเชื่อมั่นระหว่างประชาชนกับรัฐบาลอันนี้คือ social bond ระหว่างประชาชนกับรัฐบาลว่าสิ่งสำคัญสำคัญที่เป็นวาระของรัฐบาลคืออะไรบ้างมีอยู่6ข้อดังต่อไปนี้ครับ แบ่งเป็น3ส่วน3ข้อ2ส่วนส่วนแรกผมเรียกว่าวาระเฉพาะหน้า ส่วน2ผมเรียกว่าวาระเฉพาะกาล วาระเฉพาะหน้า เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเติบโตอย่างมีคุณภาพ เรื่องที่2เรื่องเรียนรู้ทันโลกเรื่องที่3ยกระดับคุณภาพชีวิตอันนี้ทุกพรรคการเมืองพูดหมด เพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าสำหรับคนทุกคนไม่มีใครไม่ต้องการเศรษฐกิจที่เติบโตไม่มีใครบอกว่าไม่ต้องการการศึกษาไม่มีใครบอกว่าต้องการยกระดับชีวิตประชาชนขึ้นมาที่ดี อันนี้เป็นเรื่องระยะสั้นเป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่พรรคก้าวไกลก็จะต้องทำ แต่ในขณะเดียวกันมันมีวาระเฉพาะกาลเฉพาะกาลนี่ไม่ได้หมายความว่าทำแป๊บเดียวแล้วก็ลูบหน้าปะจมูกเสร็จแล้วก็ไปนะ เฉพาะกาลมันหมายความว่าต้องการความกล้าหาญทางการเมืองในการแก้ไขปัญหาแบบนี้เพราะถ้าเราไม่จัดการวาระเฉพาะกาลวาระเฉพาะหน้าแก้ไม่ได้ครับ คุณบอกเดี๋ยวจะมีเศรษฐกิจให้มันดีเดี๋ยวมันมีแอปพลิเคชันมาแอปพลิเคชันหนึ่งโยนให้ประชาชนเพิ่มเข้าไปถือว่าปัญหาทุกปัญหาแก้จบได้ ไม่ใช่อย่างนั้น มันมีวาระเฉพาะกาลที่4ที่5ที่6เช่นการปลดล็อกชนบทไทยเช่นการปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่เช่นประชาธิปไตยเต็มใบ สุดท้ายพี่น้องประชาชนอาจจะบอกว่าทำไมมันมีแค่6เรื่องครม.มีตั้ง25กระทรวง กรรมาธิการในสภามีตั้ง35กรรมาธิการคุณมาสรุปรวมกันใน6อันแค่นี้ได้อย่างไร ก็เพราะผมต้องการจะบอกว่าเราคิดเราเห็นระบบราชการว่าแต่ละกระทรวงทำงานของเขาเองทำงานอยู่ในกล่องของเขาเองทำงานอยู่ในไซโลของเขาเองมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ เราจึงคิดโดยเอาวาระมาเป็นตัวตั้งยกตัวอย่าง ซ้ายสุดนู้นเรื่องการปลดล็อกชนบทไทยมันใช้แค่กระทรวงเกษตรอย่างเดียวไหมครับพี่น้อง มันคือกระดุม5เม็ดของผม มันคือเรื่องการปลดล็อกที่ดินด้วยการเข้าไปช่วยเหลือเรื่องการเกษตรด้วยเรื่องเกี่ยวกับแหล่งน้ำด้วยเรื่องการแก้ไขหนี้สินด้วยเรื่องแก้ไขน้ำมันแพงดีเซลเพิ่มขึ้น2บาทให้กับพี่น้องชาวนาด้วย 4-5 กระทรวงมารวมเป็นวาระเดียวกันอันนี้คือแนวคิดแบบพรรคก้าวไกล ที่มันถึงต้องมีการปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่ ที่ไม่ใช่ว่ากระทรวงต่างทำกระทรวงคนนี้ก็จะทำกระทรวงคนนั้นก็จะทำไอตอนที่มันเป็นประเทศไทย 4.0 ทุกกระทรวงของงบมาขอสร้างถนนภายใต้ Thailand 4.0 ขอเปลี่ยนการสัมมนาภายใต้ Thailand 4.0 แต่ละกระทรวงทุกคนต่างคนต่างคิดแล้วก็มาเหมือนกันตอนนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับทุกอย่างเป็นซอฟต์ภายใต้ซอฟต์พาวเวอร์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 หมดเลย มันก็เปลืองภาษีพวกท่านถูกไม่ถูก แล้วมันก็แก้ปัญหาให้ท่านไม่ได้ถูกไม่ถูก มันถึงต้องเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง เอาปัญหาของประเทศมาเป็นที่ตั้งแล้วเรียงลำดับความสำคัญแบบนี้แล้วทำเป็นกระปิบกระปอยไม่ได้ทำนิดๆหน่อยๆไม่ได้มันต้องทำแบบ Big Bang ทำแบบพร้อมๆกัน ทำแบบคู่ขนานไปพร้อมกันประเทศไทยถึงจะเปลี่ยนไปในอนาคตได้และประเทศถึงจะได้มีความหวังได้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับพี่น้องถ้าได้ ทำความเข้าใจกันแล้วว่าทำไมพรรคก้าวไกลถึงต้องมี Policy Festival แล้วทำไมถึงต้องมี 6 Big Bang เพราะเราต้องการทำให้การเมืองเป็นเรื่องสนุก ทำให้การเมืองเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนอยู่กับเราทั้งวัน มีบูธทั้งหมด 6 บูธตาม Big Bang แบบนี้เพื่อให้ท่านได้มีโอกาสได้ลองพูดคุยกับสส คุยกับสสก คุยกับนักการเมืองท้องถิ่นของพรรคก้าวไกล และทำความเข้าใจในสิ่งที่พวกท่าน สนใจ ในสิ่งที่ท่านอยากที่จะมีส่วนร่วมด้วย ในส่วนตอนเช้าครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจในการเติบโต จะมีเพื่อนของผมขึ้นมาพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับการเติบโตของประเทศไทย ในช่วงบ่ายจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปรัฐราชการหรือว่า State Reform ช่วงแรกเป็นกองหน้า ช่วงหลังเป็นกองหลัง เพื่อที่ให้ท่านได้เห็นภาพทั้งหมดอย่างครบวงจร แล้วเรามาเดินทางไปด้วยกันครับ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับพรรคเรา เขาก็ทำจิตวิญญาณของเราไม่ได้ ต่อให้เขาทุบทำลายพรรคการเมืองของเราไป หรือจะไม่ทุบก็แล้วแต่ พวกเราทุกคนจะหยิบอิฐกันคนละก้อน แล้วก็มาสร้างบ้านหลังใหม่ของเราไปด้วยกัน ยังไงผมอยู่กับพวกคุณแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ